เรายังคงติดตามสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา หลังเกิดการปะทะในพื้นที่ช่องบกที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีสถานการณ์ในพื้นที่นั้นแน่นอนแม้ตอนนี้จะคลี่คลายความขัดแย้งแต่วางใจไม่ได้โดยเฉพาะท่าทีของกัมพูชาที่ยืนยันนะคะว่าในพื้นที่ที่ถอนกำลังออกไปก่อนหน้านี้เป็นพื้นที่อธิปไตยของทางฝั่งกัมพูชาเพราะฉะนั้นจะยังคงกำลังไว้ในพื้นที่และสับเปลี่ยนกำลังพลตามความเหมาะสมแต่ขณะเดียวกันวันนี้ค่ะท่านแม่ทัพภาคที่สองมีการลงพื้นที่ไปที่เนินห้าร้อยในอำเภอน้ำยืนนะคะเพื่อไปตรวจดูกำลังพลและความพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของกองทัพไทยค่ะโดยย้ำเลยนะคะว่าถ้าสุดท้ายแล้วการเจรจา เจ บี ซี สิบสี่ มิถุนายนนี้ไม่ได้คำตอบในทางที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่ควรจะเป็นนั้นก็พร้อมยกระดับในการคุมเข้มทั้งการปิดด่านแบบถาวรรวมไปถึงการตัดไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตในฝั่งของกัมพูชาส่งผลกระทบอย่างแน่นอนค่ะส่วนถ้าเราไปดูบรรยากาศความเคลื่อนไหวในพื้นที่ชายแดนต่างๆหลังทางการไทยมีมาตรการควบคุมการเปิดปิดด่านตามมาตรการ สี่ ขั้นตอนตอนนี้อยู่ในขั้นที่สองทำให้ในพื้นที่ด่านตม.อรัญญประเทศจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เราจะเห็นประชาชนค่ะทั้งไทยและกัมพูชาทยอยเดินทางเข้ามารอเพื่อข้ามแดนไปยังฝั่งกัมพูชาตั้งแต่ก่อนเวลา แปดนาฬิกา พันตำรวจเอกณภัทรพงศ์สุภาพรซึ่งเป็นผู้กำกับการตม.จังหวัดสระแก้วเผยว่าตั้งแต่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมามีคนไทยที่ทำงานในคาสิโนและทำการค้าในฝั่งปอยเปตเดินทางกลับเข้าไทยวันละประมาณกว่า ห้าพัน คนรวมถึงวันนี้ สิบ มิถุนายนซึ่งเป็นวันที่ สี่ ของมาตรการยกระดับตอบโต้จากทางการไทยซึ่งคาดว่าจะมีพนักงานที่เป็นคนไทยพ่อค้าแม่ค้าคนไทยในกัมพูชาเดินทางกลับประเทศแล้วกว่า สองหมื่น คน ส่วนนักพนันชาวไทยนะคะที่เดินทางออกไปไม่ได้ทางกองกำลังบูรพาค่ะก็จัดเจ้าหน้าที่ทหารพรานตรวจเข้มบริเวณหน้าด่านโดยจะอนุญาตให้คนไทยที่ไปทำงานในปอยเปตเดินทางออกไปได้เท่านั้นหากไม่มีใบอนุญาตในการทำงานหรือว่า work permit มาแสดงร่วมด้วยจะเชิญออกจากแถวทันทีทั้งนี้นะคะก็เป็นมาตรการค่ะที่จะสร้างผลกระทบให้กับกลุ่มคนทำงานกับแก๊ง call center รวมไปถึงบรรดานักพนันจะได้ลดลงตัดปัญหาตรงนี้ไปในคราวเดียวกัน และผลจากมาตรการสกัดกั้นนักพนันชาวไทยไม่ให้ออกไปที่บ่อนกัมพูชาตอนนี้ก็เริ่มส่งผลกระทบต่อบ่อนคาสิโนในฝั่งของปอยเปตแล้วล่ะค่ะ มีรายงานนะคะว่าบ่อนคาสิโนในฝั่งปอยเปตประมาณ สิบ แห่ง เริ่มเงียบเหงาค่ะ เพราะว่าไม่มีนักพนันชาวไทยเดินทางข้ามไป และยังมีรายงานด้วยว่าทางคาสิโนเนี่ยเริ่มเตรียมเครื่องปั่นไฟมาสำรองเอาไว้ เพราะมีกระแสข่าวว่าทางการไทยอาจจะตัดกระแสไฟฟ้า ซึ่งบ่อนคาสิโนก็ต้องเตรียมสำรองเครื่องปั่นเอาไว้ในยามฉุกเฉิน ส่วนในพื้นที่อำเภอน้ำยืนที่จังหวัดอุบลราชธานีผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองท่านได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ที่เนิน ห้าร้อย ช่องบกหลังมีการเจรจาปรับกำลังทหารระหว่างไทยกับกัมพูชาแม่ทัพภาคที่สองระบุว่าสถานการณ์ในพื้นที่เริ่มคลายความตึงเครียดไปในระดับหนึ่งแต่เรายังคงกำชับให้ทหารเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะในระหว่างที่ยังคงรอผลการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือว่า เจ บี ซี ซึ่งจะหารือกัน สิบสี่ มิถุนายนนี้พร้อมย้ำด้วยว่ามาตรการยกระดับในการตัดไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตรวมไปถึงการปิดด่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอรอดูผล สิบสี่ มิถุนายนนี้ก่อนถ้าหากสถานการณ์ถูกยกระดับขึ้นเราก็จะดำเนินมาตรการขั้นเด็ดขาดทันทีค่ะ นอกจากนี้แม่ทัพภาคที่สองยังเผยได้ว่าได้ทำข้อตกลงกับกัมพูชาในการจัดชุดลาดตระเวนแบบปลอดอาวุธเพื่อพบปะกันบริเวณจุดที่เป็นปัญหาสัปดาห์ละสามครั้งเพื่อลดโอกาสในการเผชิญหน้าค่ะพร้อมให้ความมั่นใจกับประชาชนได้ว่าทหารจะยังคงยืนหยัดปกป้องอธิปไตยเต็มที่และขอบคุณน้ำใจคนไทยที่บริจาคสิ่งของพร้อมกับอาหารให้กับทหารซึ่งอยู่แนวหน้า ส่วนบรรยากาศที่ด่านช่องจอมในพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะวันนี้ปิดไม่ให้มีการข้ามแดนตามมาตรการในการปรับลดเวลาการเปิดด่านเหลือสามวันคือวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาทำให้บริเวณหน้าด่านวันนี้เงียบเหงามีเพียงเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองสุรินทร์ค่ะที่เปิดประตูด่านชั่วคราวเพื่อผลักดันชาวกัมพูชา สี่สิบเก้า คนให้กลับภูมิลำเนาหลังเดินทางมาจากพื้นที่แล้วก็จากต่างจังหวัดเพื่อขอข้ามไปยังฝั่งของกัมพูชาโดยมีเจ้าหน้าที่ทางฝั่งกัมพูชามารอรับหน้าประตูด่านก่อนที่เราจะผลักดันออกไปแล้วก็ทำการปิดประตูโดยฝั่งกัมพูชาก็มีการนำเอารั้วเหล็กลวดหนามเนี่ยมาปิดกั้นอีกชั้นเช่นกัน บรรยากาศที่บริเวณตลาดการค้าชายแดนช่องจอมตอนนี้เงียบเหงามากค่ะพบร้านค้าปิดไปหลายร้านโดยส่วนใหญ่เป็นร้านค้าของพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาที่ปิดร้านแล้วก็กลับประเทศเนื่องจากไม่มั่นใจในสถานการณ์แล้วก็รอดูให้สถานการณ์คลี่คลายก่อนจึงจะกลับมาเปิดร้าน ส่วนพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาบางส่วนก็ถือโอกาสนอนอยู่ในฝั่งไทยเพราะบอกว่าต้องการเปิดร้านขายสินค้าทุกวันเพราะต้องการหารายได้ในการดำรงชีพและก็อยากให้รัฐบาลทั้งไทยและกัมพูชาเจรจากันอย่างสันติเพื่อทำให้บรรยากาศการค้าขายนั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้แน่นอนการเจรจายังเป็นประเด็นที่สำคัญที่ทางการไทยได้ประกาศมาก่อนแล้วก็เป็นเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นจากมาตรการที่เราจำเป็นต้องยกระดับในการควบคุมชายแดนเพราะทหารกัมพูชามีการรุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ